ทำไมใช้งานน้อย ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะอยู่ผมครับโยชิฮิคารุนะผมวันนี้จะมาเรียกแคสเกม Evil Blast ไฮยาพอ จักรพรรดิ เหล็กกล้านั่นเองครับผม Evil Break นะครับ รอสักครู่ เดี๋ยวก็มาเอา กรุณาตั้งชื่อครับผม อันนี้ไม่ใช่ภาษาไทย โย ชิ ฮิ คา รุ โยชิฮิคารุ เป็น โยชิฮิคารุ เชด
Trust me and follow.
อัศวินดาบนะครับ
Your trust in me will be well rewarded.
I am always ready to set off. Let us go defeat the darkness.
My blade does not waver.
เอาตัวอะไรวะ ตัวเรียมเรื่องยากมากโอ้โหพลังโจมตีเต็มนะ
Fight to the death.
I am always ready to set off.
โอ้โหตัวโจมตี นี้โอ้โหความไวโจมตีผู้หญิงนี่แบบ
Let us go defeat the darkness.
ยอดครับ ดูตัวนี้ยังไง
The training should pay off on this quest.
แล้วนี่ครับ อัศวินดาบเจ็ด ได้มาแล้วอัศวินดาบค่าพลัง HP ครับ ก็รอนะ โอ้ยาวๆเลยลูกจ้า อย่างเท่ อ๋อ อย่างเท่นะครับเดินมา เมื่อผ่านสายป่านี้ก็จะถึงเมืองเซราแล้วล่ะมันคือเมืองหลวงของอาณาจักรเซฟิฟ้าและเกิดที่เกิดข้าไม่คิดเลยว่าจะกลับมา นี่ก็ผ่านมา20 ปีกว่าแล้ว ข้ารู้ว่าท่านอาจารย์คิดถึงบ้านเกิดมากบางครั้งท่านก็ชอบเล่าให้ข้าฟังอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับเมืองเซรา ข้าเองก็อยากมีที่นี่เหมือนอยากมาที่นี่เหมือนกันจนกระทั่งวันนี้แหละ อะ ก่อนนั้นอันตรายจะไปเป็นทางนี้ตามเข้ามาแล้ว โอ้ย สถานะ HP โอ้โหทำผมกระตุกทันที ทำผมกระตุกทันทีวิ่ง วิ่งครับวิ่งวิ่งอะไรครับมีอะไรครับ สะดุดอีก กำ เอา โจมตีจัดไป โอ้โอ้ไอสกิล กระตุกเลยครับ เอฟเฟกต์สุดยอดมากโอ้ my god โอ้ โอ้โอ้ my god โลบิคาด จัดการไปแล้วนะฮะ ไป ร่อนโล หู ทำไม อาจารย์ผมจัดเอา ไปต่อไปทางนี้เนี่ยเอาติดอีก เอฟเฟกต์สุดยอด มาใช้สู้ ลองคุณตัวกันแต่มันได้ ย่อ 4,800ฮะโคตรแรงสกิลนี่ ร่อนจาน เอาร่อน โอ้โหโอ้โหมาเต็มครับ โอ้โห เจ๋งโอ้โหเจ๋งตอนนี้กระตุกมากไม่เจ๋งแล้ว กลายเป็นเจ๋งเลย ก็ใช้ได้ ตัวอะไรเนี่ย อ้าว ทีบีครับ อุ้ย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย เจ้าไก่อ่อนดูเหมือนเจ้าจะไม่มี เจ้าจะ เสียใจชีวิตเลยนะข้าจะ ทำ จอกเหล่าด้วยหัวกะโหลกอ๋อเจาะเราด้วยหัวกะโหลกของข้าเองซะเลย ไอออนเจอข้า โอ้ยโอ้ยขอโทษครับ ขอโทษ โอ้ยตก เกาะแตกเกาะแตกเกาะแตก เกาะแตก ฟาดหน้า ประตูผีไม่กิน สิ่งของหน้าปลาหล่นตายฮะไม่ตายด้วยเอาตายเลย ทำไมเนี่ย มันมุงแตก โอ้กอดเอาโอ้โหมือ ปากทะลุไหลแล้ว ก็ได้รู้สินะ มอบรางวัลเลเวล1ไม่อัพเลย เลเวลไม่อัพเลยครับ ผมนี่กระตุกมากบอกให้ เอฟเฟกต์มันเยอะนะครับเกมนี้ก็น่าจะรู้กันดีนะยูบีเพิ่งเกมมาจากญี่ปุ่นนะเข้ามาในเมืองไทยนะครับ เอ๊ตัวยังเหมือน ตัวยังหล่อครับ เฮ้ย ชุด น้องใช้ เอเวนสโตนเลื่อนขั้นอุปกรณ์ให้สูงขึ้นดูสิ สามารถหาเอเวนสโตนได้ที่เจนรายวัน นะ ใจเย็นนะครับเรากดเดิน อ๋อเดินได้เฮ้ยยังรอ เจ้าหญิง โอ้โหสุดยอดมาก ยินดีต้อนรับกลับมา ท่านรอสโดมิเนียนท่านคงจะเดินหอคงจะเดินทางไกลมากถ้าทางเหนือน่าดูเราได้พบท่านและพระท่านมานานก็รู้สึกดีเป็นอย่างยิ่ง มันพูดแบบไม่มีเสียงได้ด้วยเหรอวะ ราชินีโตมาก ตัวโตนะฮะ ตัวโตนะ โอ้ท่านเองหรือยังเคยได้ยินเรื่องเล่ามาบ้าง อาจารย์ ใครอะ ออฟฟิเซอร์ ราชินีครับทำหน้านี่แบบ ตายตาย อ้าวราชินีแบบนี้ครับวันนี้ โอ้โห เกิดการไฟกันแล้ว แต่เขาบอกมาจัดการเอง โอ้มันไม่ทันการ ไม่ทันการ อยู่ไหน ท่านพี่เอา ชิพี่โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวจะวุด ไม่นะ ไม่ อาจารย์ก็จะขึ้นสิอย่าเพิ่งทิ้งข้าอาจารย์ อ้าวอีดอนี่น่าสงสารเสียจริงข้าได้ต่อสู้อย่างสุดตัวแล้วแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะข้าได้เพราะขีดจำกัดต่างกันให้ปีศาจของข้าคงสนุกการจะได้ความข้า เรื่องความมืดของแกนักเหรอ ข้าจะ ชำระแกจะให้ได้บอกเลยไม่จบแค่นี้ อ๋อหรือว่าเจ้าคือผู้เลือกตามคำทำนายเมื่อ 20 ปีก่อนโอ้ my god โชคชะตา ฟ้าลิขิตมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงได้เสมอพอคิดเก็ตอ่าน โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้เช็ด เช็ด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  เช็ด มาแล้วเอ้าเดินติดเอ้า อะไรวะเอาเฮ้ย what เอ้า ต้องกดฟันก่อนนะ อู้บอสมันโหดมาก ยอ อ๋อ โอ้ อุ้ย มาไงกาบินแล้ว อ้าว อ้าวเพิ่มพลังว่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน โอ้ย เอาทุกกินอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละเกมนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหลบเสียว เปล่า มะพร้าวบูด ยังไงยังไง ยังไงครับยังไงครับ อ้าว ตุ๊ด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  หมดแรงครับ หมดแรงครับ level up แล้ว ดีใจ ถูตายน่าเสียดายครับอาจารย์ตายครับ อาจารย์ตายครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ไอ้เหี้ยเกมไอ้สัตว์ ฟีฟ่าเงี้ยตีบวกตัวนี้เศร้าเศร้าหนักเลย หมวก คน หมวกเด็กคนเถื่อนเมื่อ ก็ดูอยู่ว่าคนเถื่อนนะครับ กดออกสิเฮ้ย แล้วพบกันใหม่กัน part หน้าครับ บ๊ายบาย